แต่ว่าก่อนที่จะไปเที่ยวอ่าวมาหยาเดี๋ยวจะพาไปชิมอาหารทะเลกันก่อนนะคะถ้าเกิดไปถึงฝั่งอันดามันแล้วเนี่ยเขาบอกว่าถ้าเกิดไม่ไปกินปูนึ่งกุ้งนึ่งอะไรเงี้ยเหมือนไปไม่ถึงอันดามันใช่ค่ะโดยที่จังหวัดพังงาค่ะนักท่องเที่ยวเขาไปแห่กินซีฟู้ดกันแบบสดๆจากทะเลแบบจัดเต็มนะคะหัวละสองร้อยห้าสิบบาทที่แหล่งท่องเที่ยวชุมชนบ้านบางพัดค่ะ
ครับ อ่า มาไม่ถึงเออ
นายอภิชัย ฉัตรเฉลิมกิจรองผู้ว่าการด้านการตลาดในประเทศการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยพร้อมด้วยนายอุทิศลิ่มสกุลผู้อำนวยการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานพังงานำคณะสื่อมวลชนค่ะลงพื้นที่ไปที่ชุมชนบ้านบางพัดตำบลบางเตยอำเภอเมืองจังหวัดพังงาซึ่งเป็นหมู่บ้านชาวประมงชื่อดังริมอ่าวพังงาปัจจุบันนี้กลายเป็นเป้าหมายของนักท่องเที่ยวทั้งในพื้นที่แล้วก็ต่างจังหวัดที่เดินทางเข้าไปลิ้มรสอาหารซีฟู้ดกันแบบสดๆจากทะเลอ่าวพังงาแบบจัดเต็มเลย
อืมครับ
โดยหนึ่งโต๊ะเนี่ยลูกค้าสามารถเลือกสั่งได้เจ็ดเมนูทั้งหมดเนี่ยราคาแค่หัวละสองร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นจนตอนนี้กลายเป็นจุดหมายของผู้ที่ชื่นชอบอาหารซีฟู้ดแบบสดๆอย่างที่เห็นเลยค่ะ
อ่านะครับขณะที่บรรยากาศในช่วงวันหยุดยาวพบว่ามีนักท่องเที่ยวเนี่ยเดินทางเข้ามาเป็นจำนวนมากครับโดยเมนูเด็ดเลยนะที่ทุกโต๊ะเนี่ยต้องสั่งประกอบไปด้วยปูม้านึ่ง
ค่ะ
กุ้งแชบ๊วยนึ่งหรือว่าเผาหมึกน้ำดำนะครับหอยชักตีนต้มยำซีฟู้ดปลากระพงทอดน้ำปลากั้งทอดกระเทียมยำสาหร่ายพวงองุ่นเรียกว่ากินกันแบบไม่หมดนะครับจนต้องห่อกลับบ้านขณะที่ก่อนกลับเนี่ยนักท่องเที่ยวยังได้อุดหนุนสินค้าของฝากของชุมชนนะครับทั้งอาหารทะเลตากแห้งที่ชาวบ้านเนี่ยหามาจากท้องทะเลและก็นำมาแปรรูปเป็นของฝากเพื่อให้นักท่องเที่ยวเนี่ยสามารถเลือกซื้อกลับบ้านได้อีกด้วยครับ
โอ้ ค่ะ โดยนายอภิชัยกล่าวว่าททท.เนี่ยให้ความสำคัญกับการท่องเที่ยวชุมชนพร้อมสนับสนุนเรื่องนวัตกรรมต่างๆด้านการท่องเที่ยวซึ่งบ้านบางพัดเนี่ยเขามีจุดเด่นเป็นชุมชนชาวมุสลิมริมทะเลอ่าวพังงามีซีฟู้ดสดๆจากทะเลค่ะพร้อมเสิร์ฟให้กับนักท่องเที่ยวทุกวันที่สำคัญราคาก็ไม่แพงนะคะ
ครับ
จึงขอเชิญชวนนักท่องเที่ยวมาสัมผัสการท่องเที่ยววิถีชุมชนริมอ่าวพังงาพร้อมกับกินซีฟู้ดแบบอร่อยจัดเต็มมีถึงสามร้านพร้อมกับได้อุดหนุนสินค้าของฝากจากชุมชนอีกด้วยค่ะ